อาว่าแล้วเอาใจตากล้องอยากดูผู้ชายไงเมื่อวานแจกก่อนนะคะหมากปริญค่ะมีข่าวว่าย่องขึ้นคอนโดอุ้ยตากล้องมา
ค่ะ เหรอ โอ้เลิศนะ
เดอโชค
เลย <laughs> มาแล้วบอส
เอ๊ะ
เออ
จามเลย
หมากปริญปลอมตัว
นะคะ อ่าไม่
ใส่หมวกใส่แว่นอำพรางตัว
ไม่ได้ไปมอรังสิตเขาบอกว่าไปหอการค้า
อ๋อผิดมอย
จริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปอัปเดตกันค่ะนางบอกไม่จริงนะคะพอสลานบอกว่าไปเต้นสีกับมินนัทวราผับดังย่านทองหล่อ
อ๋ออีกแล้ว มิ้นเหมือนตอนนี้เขาเธอนะมิ้นนัทอ่ะ
อ๋อใช่นะคะส่วนอเล็กธีรเดชก็บอกว่านางไปขอเบอร์สาวนักเทควันโด
อ่า อีกแล
เอ้อ
ว
เอาอีกแล้วตลอดนะคะบอสเออ
อีกแล้ ว กุ้มกิ่มนะเล็กนะ
ชอบมองหน้าตลอด
อืมวันนี้
หน้าเหมือนพี่ต่ายหรือเปล่า
เฮ้ย วันนี้ก็ต้องลุ้นนะคะว่าว่า
พี่แจ๊กกะลีนจะไปเวียหรืออเล็กนะคะกำลังเป่ายิงฉุบกันอยู่ค่ะ
จะไป เอออ่ะ
ว่าแล้วไปดูสามหนุ่มหล่อจากงานแจกกอดเมื่อวานนี้กันเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มารวมพลคนหน้ากอดเป็นไงคะกอดไปกี่พันคนคะ
สวัสดีครับ โอ้โห
คิวปริญญาวมากบอส
กอดกี่ กอดกอดกี่คนไม่รู้แต่ว่าได้บุญเยอะมากอ่ะวันเนี้ยเออ
อ่า คนมารุมตัวเองเหมือนมินเนี่ยนเลย
<laughs>
มีต่อตาเดียวสองตา
ฮะ ครับ
กอดบ่อยเนาะ
ใช่ก็โอ้ย
กิจกรรมตัวเองอ่ะ
บ่อยเหรอบ่อยเหรอ
ก็เคยมีกอดตอนเออ
ก็ปีใช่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 ก็
ค่ะ
ดีครับก็ทั้งสองกิจกรรมก็คือได้ได้ได้ทำบุญแล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับด้วย
แต่ที่แน่นอนแฟนมันพิสูจน์ให้เห็นว่าแฟนคลับปรินแน่นเนาะ
แน่นแน่นมากเขาบางคนโดดเรียนบางคนโดดงานมาเลยอ่าฮะ
ที่บอกเข้าเป็นกะ
ครับ
กะจะเข้าตอนไหนก็เข้า
เออใช่
ค่ะแล้วเป็นไงคะวันนี้มาปะทะกับสามหนุ่มเลยเพื่อน
ใช่วันนี้ก็มีพอสลันแล้วก็มีอเล็กนะครับผมครับผมหล่อมากทั้งคู่แล้วก็น้องน้องภูวันนี้เขาก็ มากันเลยหมากภูเดินขึ้นเวทีครับผมเออใช่
ๆหมากภู เคี้ยวได้
เชียร์แน่
แต่น้องภูโตขึ้นอาจจะเป็นหมากก็ได้เนาะ
ใช่เพราะตอนเด็กๆก็เราก็เป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อเหรอเป็นเด็กน่ารัก
ใช่ เด็กน่ารัก
อ่า
เออ
อ่ะกอดเสร็จปุ๊บมาเคลียร์ข่าวหน่อย
ครับ
<laughs> สรุปแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ไปมอรังสิตไปหอการค้าสรุปพี่ปรินไปที่ไหนเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเลยครับก็ไม่รู้ว่าข่าวเอ่อจะมาได้ไงนะแต่ว่ายืนยันยืนยันตรงนี้ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปหอพักใครแน่นอนครับผมเพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานกลับบ้าน
อืม
ถ่ายละครละครเสร็จแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
หรือเราพูดเล่นกันตอนนั้นวันนั้นว่าเป็น
อ๋อ <coughs> มากรุงเทพไม่ใช่หรอกไม่ใช่ครับไม่มีไม่มี
แซวแซวเล่นกันนะคะ
นะฮะ
จริงๆเรามอเกษตร
เอออ่ะเอาให้หมด
แซวเล่นไม่มี
เอาให้หมดครับ
ละครใกล้มาแล้วเนาะ
ละครใกล้แล้วครับ
อืม
หกกันยาหกกันยา
อีกอาทิตย์หนึ่ง
เออ อีกอาทิตย์หนึ่งครับ
อ่าก็เตรียมตัวบิน
ก็เตรียมตัวนั่งนั่งก่อนละครออกเนี่ย
อ่า
หาอะไรกินให้เรียบร้อย
ทำไมคะ
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยครับผมเพราะว่าคุณจะลุกไปไหนไม่ได้
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า
จริงๆเพราะว่าจะติด
สนุก
แน่นอนสนุกมากฮะ
อ่าค่ะฝากถึงแฟนๆตัวเองเลยค่ะจะมีงานที่ไหนให้พี่ไปเชียร์ปรินอีก
ฮะ มีงานที่ไหนอีกไม่รู้
รู้แต่
รู้แต่ว่า อยากให้มากันเยอะๆนะ <laughs> มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะ
ที่สำคัญอย่าลืมเชียร์ละครบอส
ครับผม อ่าเชียร์ละครดูละครด้วยครับผมนะครับแล้วเจอกันตามงาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเหรอ ถ่ายรูปเลยไหม สวัสดีค่ะพี่พอ